ทำกับข้าวกินกันดีกว่าครับ วันนี้จะทำ ผัดผัก ผักอะไรวะ ผักฮ่องเต้น้อยนะฮะ ผัดกับหมูหั่นเป็นชิ้นๆหมูหั่นเป็นชิ้นๆ รอกระทะร้อนแป๊บนึง <coughs> ผมจะรอกระทะร้อนหน่อยแล้วค่อยใส่น้ำมัน ดูกันไปเพลินๆนะครับ กระเทียมมากระเทียม พริกกระเทียม เอาแค่พอหอมพอ <coughs> อย่าไปให้มันไหม้ไหม้แล้วมันขมครับ <coughs> พอได้กลิ่นหอมแบบ หอมมากเลย ใส่หมูลงไป ผัดให้สุก พวกถ้าเป็นหมูชิ้นๆเนี่ยผัดนานมันจะแข็ง เราเอาแค่ พอสุกแล้วก็ใส่ผักเข้าไปนะครับ จะได้ นุ่มๆหน่อย นะฮะ พอสุกทั่วๆแล้วเราก็เอาผักมาใส่ เดี๋ยวผมใส่น้ำเข้าไปกระบวยหนึ่ง จะได้ไม่ติดกระทะ เครื่องปรุงก็เหมือนเดิมครับผมก็จะมี น้ำมันงา ใส่ไปเถอะครับ น้ำมันงามีประโยชน์ น้ำมันข้าวโพดที่ใช้ก็มีประโยชน์ทนความร้อนสูง ใส่น้ำมันหอยลงไป น้ำมันหอยยี่ห้อนี้มันจะอร่อยครับจะไม่เค็ม นะ นกเพนกวิน3ตัว ไม่รู้จะทำอะไรก็เจียวไข่ โรยน้ำมันหอมโรยน้ำมันหอย อันนี้ใส่เข้าไปก็ได้เสร็จแล้วครับ พอแล้ว ชิมหน่อยนึง ขอ พริกไทยนิดนึง น้ำปลานิดนึง พอแล้วครับแค่นี้ก็อร่อยแล้ว เผื่อใครอยากจะไปทำกิน ใส่จาน ผัด ผักฮ่องเต้กับ คอหมูนะฮะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะครับ